เทรนด์เลี้ยงสัตว์เหมือนคนในครอบครัวกำลังมา ที่ในอนาคต ตลาดนี้จะมีมูลค่าสูงถึง 60,000 ล้านบาท และที่สำคัญเทรนด์นี้จะเป็นโอกาสของธุรกิจอะไรบ้าง มาดูกัน 1. ธุรกิจโรงแรมหรือรีสอร์ทที่อาจจะเพิ่มโซน Pet Friendly เช่น เพิ่มพื้นที่ส่วนกลางสำหรับวิ่งเล่น พื้นที่ขับถ่าย ที่นอน อุปกรณ์ในการใช้ชีวิตนอกสถานที่ เอาใจน้องหมาแบบสุดๆ หรือจัดโซนกิจกรรมให้น้องหมาน้องแมวได้ปลดปล่อย แต่ถ้าเล่นเหนื่อยๆก็จะมีห้องอาบน้ำที่สามารถพาน้องๆไปเป่าขนฟินๆได้เลย ตอนนี้หลายๆธุรกิจในไทยเริ่มปรับตัวแล้วนะครับ เช่น โรงแรมเดอะสแตนดาร์ดหัวหิน โรงแรมเทอร่านารา 2. ธุรกิจร้านอาหาร นอกจากจะเอาสัตว์เลี้ยงเข้าร้านได้แล้ว ลองเพิ่มเมนูอาหาร เครื่องดื่ม ที่เสิร์ฟได้ทั้งเจ้าของและน้องหมาดู หรือจะมีบริการรับฝากสุนัข ห้องอาบน้ำ หรือมีโซน outdoor พื้นที่สนามหญ้าให้น้องได้วิ่งเล่นแบบร้านเคก็เก๋สุดๆไปเลย 3. ธุรกิจอาหารและขนมสำหรับสัตว์เลี้ยง เทรนด์สุขภาพไม่ได้มาแรงแค่คนนะครับ แต่ลามไปถึงน้องหมาด้วย เกิดเป็นอาหารสุขภาพสำหรับน้องหมา เหมือนแบรนด์ใจกล้า ขนมสำหรับน้องหมาที่ทำจากโปรตีนแมลง มีประโยชน์เรื่องภูมิคุ้มกันและบำรุงขนให้นุ่มน่าจับ 4. ธุรกิจรับจัดงานให้สัตว์เลี้ยง ในเมื่อเรารักสัตว์เลี้ยงของเราเหมือนคนในครอบครัว เจ้าของก็คงอยากให้น้องได้มีพิธีหรือจัดงานต่างๆให้เหมือนคนใช่ไหมครับ ซึ่ง Pet in Pet ตอบโจทย์ตรงนี้ เขาให้บริการสถานที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงครบวงจรไม่ว่าจะเป็นจัดงานวันเกิด แต่งงานทำบุญ รวมถึงจัดงานศพให้ด้วย ทุกคนพอมองเห็นโอกาสในธุรกิจนี้กันไหมครับ นอกจากมาแรงแล้ว เจ้าของเขายังยอมเปย์ให้กับน้องหมาน้องแมวแบบสุดๆ เฉลี่ยแล้วค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงสัตว์อยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 20,000 บาท ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามเราไว้ด้วยนะครับ